มารีวิวกระบะกันบ้างนะครับผมกับตัวนี้ฮะ หัวเดียวขับ 4 นะครับแหมเรียกสั้นๆอย่างนี้เลยฮะ <laughs> โตโยต้า รีโว่นะครับ 2.8 B Cab นะฮะเป็นหัวเดี่ยวนะครับ เครื่อง 2.8 ขับ 4 เกียร์ออโต้นะครับผมกับสีเทาดำนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 801,000 บาทนะฮะสายออฟโรดเนี่ยสายลุยนะฮะเข้าป่าเข้าสวนนะครับ หรือว่านะครับทำเป็นไร่นะฮะที่พื้นที่แบบเป็นดินโคลนนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ย ตัวจบเลยนะครับผมนะฮะยกสูงให้แล้วด้วยนะครับ กับล็อกกระทะฝาครอบนะฮะไฟหน้าแบบ multi-reflector นะครับกระจังหน้าเป็นแบบ รมดำนะครับ แบบนี้เลยนะฮะนี่ตัวนี้รถเป็นสีเทาดำนะครับ สี grey metallic นะครับผม สัญลักษณ์ 2.8 นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับผมมีให้เลือกทั้งเกียร์ manual และเกียร์ออโต้นะครับสัญลักษณ์ขับ 4 แล้วก็ diff lock นะครับตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ราคา 801,000 บาทนะขับสะดวกสบายมากๆนะฮะ ไฟเบรกนะครับ ดวงที่ 3 นะฮะ นี่ครับท้ายกระบะ กว้างมากแล้วก็ตัวนี้มีหน้าจอสัมผัสให้ด้วยนะครับ มีหน้าจอสัมผัสให้ด้วยนะครับ ใครสนใจนะครับรีโว่นะครับ หัวเดี่ยวนะฮะ ขับ 4 นะครับ เครื่อง 2.8 เกียร์ออโต้นะครับ ราคา 801,000 บาทคันนี้นะฮะสอบถามปักกันเลยนะครับ รถรอไม่นานครับผม สอบถามเลยนะครับ สวัสดีครับ